ร้านร้อยสิบเอ็ดไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนวมินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไล่ดูรถนะครับภายในร้าน เดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับ Yamaha M Slash ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แรงๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ต่อกันมา อันนี้นะครับ N-Max N-Max คันนี้วิ่งมา สามหมื่นหกพัน โลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อไป ไปต่อกันมาเลยนะครับ คันนี้ Honda Click นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไว้ก่อน อ่าโอเค อันนี้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เครื่องดีมากนะครับ บิดนิ่มมาก พุ่งๆเลย วิ่งมา สองหมื่นแปดพัน โลนะครับ คันนี้ อ่าไปต่อ อันนี้เป็น Yamaha Grand Filano นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อันนี้มีแหลกท้ายให้ด้วยนะครับ อ่า แหลกท้ายให้ด้วย อันนี้วิ่งมา สองหมื่นสองพัน โลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย อ่า ไล่ต่อ นี้เป็น Yamaha จี ที นะครับผม อันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ น้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดคันนี้ นี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ จี ที ล้อแม็กนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่หน้าหลังนะครับ คันนี้สวยๆเลย อ่า ไล่ต่อนะครับ คันนี้ได้กุญแจสองดอกด้วยนะครับ กุญแจสองดอก เป็น Yamaha เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ วิ่งมา สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ อ่า ชุดสีสวยมากนะครับ ล้อสีส้มด้วย อ่า แรงๆเลยนะครับ อ่า ไล่กันต่อนะครับ แล้วตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น Yamaha Finn นะครับผม จะมีคลิปแยกทำไปแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวไล่กันต่อรถภายในร้าน อ่า เดี๋ยวไล่ดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็น คาวาซากินะครับ D-Tracker สองร้อยห้าสิบ นะครับ กุญแจสองดอก พร้อมลุยเลยนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับคันนี้เล่มเกียร์ครบเลย ไล่ไปต่อ Honda Scoopy นะครับ Honda Scoopy ปี สองพันสิบเจ็ด อ่าคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ใครหารถ อ่าขี่ใช้งานภายในซอยนะครับ อ่าน่ารักน่ารักนะครับคันนี้เลยประหยัดน้ำมันนะครับ สีชมพูหวานแหววหรือว่าจะเป็นคันนี้เหมือนกันนะครับคันนี้ได้กุญแจสองดอกด้วย Zoomer X นะครับวิ่ง สองหมื่นสี่พัน โล อ่า เครื่องดีมากนะครับ วิทมากนะครับตัวนี้ อันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ราคาต่อรองได้ทุกคันเลยนะครับสนใจคันไหน สอบถามมาได้เลยนะครับคันนี้เป็น Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม คันดูด้านหน้าหน่อย คันนี้วิ่งมา สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ มีคลัตช์นะครับรุ่นนี้ สตาร์ทก่อนโอเค คันนี้ขายให้ถูกๆนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับหน้าหลังเลย รถจะมีเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับใครสนใจซื้อขายนะครับหรือว่าจะมีใครอยากขายรถก็ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับผมยินดีรับทุกรุ่นนะครับ